ทางมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเชิญชวนประชาชนนะครับร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในโครงการบูรณปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมพระพุทธรูป สามสิบสอง องค์ในพระอุโบสถหลังเก่า รวมถึงโครงการจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและร่วมพิธีทอดพระป่าสามัคคีในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ครับ พลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัดรองประธานมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในโครงการบูรณปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมพระพุทธรูป สามสิบสอง องค์ในพระอุโบสถหลังเก่าเพื่อร่วมกันอนุรักษ์พระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ รวมถึงมีโครงการจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดอินทารามวรวิหารแขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อร่วมกันเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและส่งเสริมให้เยาวชนและผู้ที่สนใจได้ทราบถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติตลอดจนบุรพกษัตริย์ที่ปกป้องชาติบ้านเมืองโดยในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้จะมีการจัดพิธีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อหารายได้เข้าโครงการดังกล่าวที่วัดอินทารามวรวิหารตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ในวันที่ เก้า กรกฎาคม นะครับในปีนี้นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับเราจะมีการจัดมหากุศลนะครับก็คือการจัดผ้าป่าสามัคคีนำรายได้ทั้งหมดมอบให้กับทั้งสองโครงการนะครับโดยผู้ที่บริจาคกองผ้าป่าหนึ่งกองนะครับในราคา สามพัน บาทเนี่ยท่านสามารถรับเหรียญเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ปลุกเสกหรือเข้าพิธีสิทธิมังคลาภิเษกที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรนะครับ
ทั้งนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญกับทั้งสองโครงการสามารถบริจาคได้ที่บัญชีโครงการบูรณะพระพุทธรูปและศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชธนาคารไทยพาณิชย์สาขาซอยอารีสัมพันธ์เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า แปด สอง สี่ สอง ห้า หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่นาวาโทอาวุธลำเพชรเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สาม หก หรือที่เพจ Facebook มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยมีพระบรมรูปจำลองสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทองเหลืองรมดำครึ่งองค์เก้าเซนติเมตรสำหรับผู้ที่ร่วมทำบุญ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครึ่งองค์สิบเก้าเซนติเมตรสำหรับผู้ร่วมทำบุญ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเต็มองค์ยี่สิบห้าเซนติเมตรสำหรับผู้ร่วมทำบุญ สองแสน บาทนะครับ
ค่ะร่วม
ขอเชิญชวนนะครับ
ค่ะร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
มา ใช่ครับ